เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Altis ครับ ครับ สวยๆเลย เครื่องดีเกียร์ดี สีสวย แอร์เย็นเพลงเพราะ ราคาเปิดมาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยครับ รูปลักษณ์สวยงาม สภาพดีปียังใหม่ ครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกกันเลือกซื้อกันประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย เครื่องเกียร์ดีครับ แอร์เย็น เพลงเพราะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับ หล่อๆเลยครับ เบาะแต่งคู่หน้า สีฟ้านุ่มนวล ห้องเครื่องสวยเดิม ตามนี้ครับ คันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนครับ เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็แปดเก้าหมื่นนะครับ คันนี้ก็คุ้มๆ ขี่ใช้งานคุ้มๆได้เลย ห้าหมื่นห้าพัน บาท ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ